สวัสดีครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งครับผมเบิ่งกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยบ้านสวนครับพี่น้อง ไอเดียแล้วดีดีครับผมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับผมช่องเจ็ดช่องสามครับผมผลสุดท้ายครับผมว่าครับยังไม่มาสักซ่อง <laughs> ไอเดียแล้วสุดยอดป่ะครับผมยังไม่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยยังไม่มาสักซ่องวันนั้นทุกช่องเจ็ดช่องสามนี่ครับโอ้ยสุดยอดไอเดียแล้วครับการเว่าครับ ร้านเราสิติดอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้าน ว่าปีครับจังหวัด อุดรธานีกรุงพะวาเนี่ยครับพี่น้อง โดดหลายหลายครับพี่น้องได้ร่องไปกินลองเบิ่งครับแซ่บอาลีครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับผม ผมมักแต่ไอเดียเล่าเขียนนะครับติดป้ายไว้ครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยบ้านสวนครับซ่องสามซ่องห้าซ่องเจ็ดซ่องเก้า แต่คำสุดท้ายเขียนว่ายังไม่มาสักซ่องนะครับผม โอ้ยเงินไหลไอเดียเราที่เรียกว่าอันมาได้ครับพี่น้องว่าตรงๆนะครับพี่น้องครั้งแรกผมก็ว่าว้าบ่ธรรมดาแล้วออกมาซ่องเจ็ดซ่องสามซ่องห้าซ่องหนึ่งเด้อ อ่านบ่จบแล้วครับพี่น้องผมเลยไปกินแล้วเบิ่งกลับขึ้นมามาถ่ายเบิ่งครับผมยังไม่มีสักซ่องว่าซั่นแต่ถ้าได้มีสักซ่องมาถ่าย ถ่ายทำอยู่ครับพี่น้องก็ยังเงือดไหลหลงไปกินซ้ำครับพี่น้องเอ้ย เงือดไอเดียเพิ่นครับผมสุดยอดอีหลีครับก๋วยเตี๋ยวนี่ตาแซ่บเด้ครับแซ่บอีหลียอมรับว่าก๋วยเตี๋ยวเราแซ่บอีหลีครับลองไปกินลองมึงนะครับพี่น้องอร่อยแท้แน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ